สวัสดีครับ พบกับผมมัสกิติเพียรจัตุรัส ในรายวิชาเสริมทักษะภาษาจีน 4 ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 同学们好，欢迎大家来跟张老师一起学中文。สวัสดีครับนักเรียน ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนมาเรียนภาษาจีนกับจางเหล่าซือกันนะครับ 今天我们要学的内容是复句หรือประโยคความรวม ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยนะครับ สำหรับเนื้อหาที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะครับ ประกอบด้วย 1. 复句定义 นิยามของประโยคความรวมในภาษาจีน 2. 复句特点 ลักษณะเด่นของประโยคความรวมในภาษาจีน 3. 复句常见类型 ประเภทของประโยคความรวมที่ใช้บ่อยในภาษาจีน บทที่ 1 复句定义 คำนิยามของประโยคความรวมในภาษาจีน นิยามของประโยคความรวมในภาษาจีน ประโยคความรวมในภาษาจีน คือประโยคใหญ่ที่ประกอบขึ้นมาจากประโยคเล็กสองประโยค หรือสองประโยคขึ้นไป โดยทั้งประโยคมีความหมายเป็นเอกภาพสมบูรณ์ และมีน้ำเสียงอย่างใดอย่างหนึ่งที่แน่นอน บทที่ 2 ฟูจี้เทอเตียน ลักษณะเด่นของประโยคความรวมในภาษาจีน ของประโยคความรวมในภาษาจีน ประโยคเล็กๆในประโยคความรวมเราจะเรียกว่าอนุประโยค ซึ่งอนุประโยคแต่ละประโยคมีความสัมพันธ์กันหลายแบบ โดยมีคำสันธานทำหน้าที่เป็นบทเชื่อมระหว่างอนุประโยค การหยุดพักเสียงระหว่างอนุประโยคจะต้องใช้เครื่องหมายโต้ห้าวหรือเฟินห้าวคั่นเอาไว้ และเมื่อจบประโยคทั้งประโยคจะใช้เครื่องหมายจี้ห้าว กาท่านห้าว หรือเว่นห้าวลงท้าย การเชื่อมโยงระหว่างอนุประโยคมีด้วยกัน2วิธี คือ 1. เรียงตามลำดับเหตุการณ์หรือความเคยชิน ประสบการณ์การดำเนินชีวิตทั่วไป เช่น 他走进房间，脱下鞋子，关上门。หล่อนเดินเข้าไปที่ห้อง ถอดรองเท้า แล้วปิดประตู เป็นการเรียงตามลำดับเหตุการณ์ 父亲是生意人，母亲是公务员，我是银行职员。บิดาเป็นคนค้าขาย มารดาเป็นข้าราชการ ผมเป็นพนักงานธนาคาร เป็นการเรียงตามลำดับพ่อแม่ลูก 今天天气不好，我们取消了活动。วันนี้อากาศไม่ดี พวกเราได้ยกเลิกกิจกรรมไปแล้ว เป็นการเรียงตามลำดับเหตุผล แบบที่สองเป็นการใช้คำที่แสดงความเกี่ยวเนื่องมาเชื่อมโยง โดยส่วนใหญ่เป็นคำสันธาน คำกริยาวิเศษณ์ หรือคำสรรพนาม เช่น 他工作不积极，所以业绩一般。เขาทำงานไม่กระตือรือร้น ฉะนั้นผลงานไม่ดีเท่าไหร่ เป็นการใช้คำสันธานมาเชื่อม 虽然他已经50岁了，但是看起来还是很年轻。ถึงแม้ว่าเขาอายุ50ปีแล้ว แต่ว่ายังดูหนุ่มอยู่ เป็นการใช้คำสันธานมาเชื่อม 如果明天他还不来，我就自己去找他。ถ้าหากว่าพรุ่งนี้เขายังไม่มา ฉันก็จะไปหาเขาเอง เป็นการใช้คำสันธานและคำกริยาวิเศษณ์มาเชื่อม 谁能猜对，这奖品就是谁的。คนไหนทายถูก รางวัลนี้ก็จะเป็นของคนนั้น เป็นการใช้คำสรรพนามและคำกริยาวิเศษณ์มาเชื่อม ในประโยคความรวมในภาษาจีน ความหมายของแต่ละอนุประโยคต้องเกี่ยวเนื่องกันด้วยความสัมพันธ์อย่างใดอย่างหนึ่งเสมอ ซึ่งความสัมพันธ์เหล่านี้หลักๆได้แก่ 并列关系 ความสัมพันธ์แบบคู่ขนาน 承接关系 ความสัมพันธ์แบบสืบเนื่อง 递进关系 ความสัมพันธ์แบบเพิ่มระดับ 选择关系 ความสัมพันธ์แบบให้เลือก 条件关系 ความสัมพันธ์แบบตั้งเงื่อนไข 假设关系 ความสัมพันธ์แบบสมมุติ 转折关系 ความสัมพันธ์แบบหักเห 目的关系 ความสัมพันธ์แบบแสดงวัตถุประสงค์ 因果关系 ความสัมพันธ์แบบเป็นเหตุเป็นผลต่อกัน 让步关系 ความสัมพันธ์แบบอ่อนข้อให้กัน บทที่3 复句常见类型 รูปแบบประโยคความรวมที่พบบ่อยในภาษาจีน ชนิดของประโยคความรวมที่พบบ่อยในภาษาจีน ซึ่งแบ่งตามรูปแบบความสัมพันธ์ระหว่างอนุประโยคข้างต้น มีดังต่อไปนี้ 并列复句、承接复句、递进复句、转折复句、条件复句、假设复句、转折复句、目的复句、因果复句、让步复句。เรามาดูประโยคความรวมประเภทแรกกันเลยนะครับ 并列复句 หรือประโยคความรวมแบบคู่ขนาน แต่ละอนุประโยคต่างชี้แจงหรือพรรณนาเรื่องใดเรื่องหนึ่ง สภาพการใดสภาพการหนึ่ง หรือชี้แจงแต่ละด้านของเรื่องเดียวกัน โดยจะอาศัยคำที่ใช้แสดงความเกี่ยวเนื่องหรือไม่ใช้ก็ได้ ตัวอย่างเช่น晚上妈妈做家务，爸爸看电视。ตอนเย็นคุณแม่ทำงานบ้าน คุณพ่อดูทีวี哥哥是医生，姐姐是老师。พี่ชายเป็นหมอ พี่สาวเป็นครู สองประโยคนี้เราไม่ได้ใช้คำที่ใช้แสดงความเกี่ยวเนื่อง มาใช้ในการเชื่อมประโยคนะครับ คำที่แสดงความเกี่ยวเนื่องที่ใช้บ่อยมีดังต่อไปนี้ 1. คำที่ใช้แบบเดี่ยว ได้แก่ 也、又、同时、一面、一边、另一面 ตัวอย่างเช่น我喜欢吃中国菜，也喜欢吃泰国菜。ฉันชอบกินอาหารจีน และก็ชอบกินอาหารไทยด้วยเช่นกัน他是我的中文老师，同时也是我的好朋友。เขาเป็นอาจารย์ภาษาจีนของฉัน และในขณะเดียวกันก็เป็นเพื่อนสนิทของฉันด้วย คำที่ใช้แสดงความเกี่ยวเนื่องที่ใช้บ่อยแบบใช้เป็นคู่ มีดังต่อไปนี้ 既又既也又又也也一边一边一面一面一来二来一时一时一会一会一面另一一方面另一方面有时候有时候。
ต่อไปเรามาดูตัวอย่างประโยคกันนะครับ 宋熙既懂汉语又懂日语สมศรีไม่เพียงแต่รู้ภาษาจีนยังรู้ภาษาญี่ปุ่นด้วย他又喜欢唱歌又喜欢跳舞หล่อนชอบทั้งร้องเพลงชอบทั้งเต้นรำ他一边看电视一边吃饭เขาดูทีวีไปพลางกินข้าวไปพลาง一方面没钱另一方面没时间ในด้านหนึ่งคือไม่มีเงิน อีกด้านหนึ่งคือไม่มีเวลา他一会说去一会说不去เขาเดี๋ยวบอกว่าไป เดี๋ยวบอกว่าไม่ไป一来可以省钱二来可以节约时间หนึ่งสามารถประหยัดเงินทุนสองสามารถประหยัดเวลา他有时候在家吃饭有时候在公司吃饭บางครั้งเขากินข้าวที่บ้าน บางครั้งเขากินข้าวที่บริษัท他一时说来得了一时说来不了เขาเดี๋ยวก็บอกว่ามาได้ เดี๋ยวก็บอกว่ามาไม่ได้ ประโยคความรวมประเภทที่สองเฉิงเจียฟู่จื้อหรือประโยคความรวมแบบสืบเนื่อง แต่ละอนุประโยคทำหน้าที่บรรยายการกระทำหรือเหตุการณ์ตามลำดับก่อนหลัง ซึ่งลำดับของแต่ละอนุประโยคไม่สามารถสลับกันได้ โดยจะอาศัยคำที่ใช้แสดงความต่อเนื่อง โดยจะอาศัยคำที่ใช้แสดง โดยจะอาศัยคำแสดงความเกี่ยวเนื่อง โดยจะอาศัยคำที่แสดงความเกี่ยวเนื่องหรือไม่ใช้ก็ได้ ตัวอย่างเช่น他坐了下去，端起茶喝了一口เขานั่งลงไป ยกชาขึ้นมาดื่มไปแล้วหนึ่งคำ他看见我们，高兴地跑了过来เขาเห็นพวกเราแล้วก็วิ่งเข้ามาหาอย่างดีใจสองประโยคนี้นะครับเป็นการใช้ประโยคความรวมแบบสืบเนื่อง โดยที่ไม่มีคำที่ใช้แสดงความเกี่ยวเนื่องมาเชื่อม เรามาดูคำที่ใช้แสดงความเกี่ยวเนื่องในประโยคความรวมแบบสืบเนื่องกันนะครับ แบบที่ใช้เดี่ยวได้แก่ 又就便起初接着然后于是跟着在才最后终于ตัวอย่างประโยคเช่น没人愿意跟他去，他便一个人走了เขาเห็นว่าไม่มีใครยอมไปกับเขาด้วย เขาจึงไปคนเดียว 他在中国读研究生。他在中国读完大学，然后来泰国工作。เขาเรียนจบมหาวิทยาลัยที่ประเทศจีน จากนั้นก็กลับมาทำงานที่ประเทศไทย 他找了一个星期，终于找到了。เขาหามาหนึ่งสัปดาห์แล้ว ในที่สุดก็หาเจอจนได้ คำแสดงความเกี่ยวเนื่องที่ใช้เป็นคู่ได้แก่ 起先然起先后来先在首先然后先接着先然后最后เรามาดูตัวอย่างประโยคกันนะครับ起先在一家小公司工作，后来考上了公务员。ตอนแรกทำงานที่บริษัทเล็กๆแห่งหนึ่ง ต่อมาได้สอบเข้าเป็นข้าราชการ首先是解决资金的问题，然后是人员的安排。อันดับแรกคือแก้ไขปัญหาเงินทุน หลังจากนั้นคือการบริหารบุคลากร先在泰国学完本科，再去中国读研究生。เรียนจบปริญญาตรีที่ไทยก่อน แล้วค่อยไปเรียนปริญญาโทที่จีน先是唱歌，接着是跳舞。ร้องเพลงก่อน ต่อจากนั้นคือเต้นรำ先是八强赛，然后是半决赛，最后是决赛。อันดับแรกคือแข่งขันรอบ8ทีมสุดท้ายก่อน จากนั้นคือแข่งขันรอบรองชนะเลิศ สุดท้ายคือแข่งขันรอบชิงชนะเลิศ ประโยคความรวมประเภทที่3 ตีจิ้นฟู่จื้อ หรือประโยคความรวมแบบเพิ่มระดับ อนุประโยคหลังแสดงความหมายว่ามีการเพิ่มระดับหรือพัฒนาไปอีกขั้นหนึ่งเมื่อเทียบกับอนุประโยคที่อยู่ข้างหน้า โดยต้องอาศัยคำที่แสดงความเกี่ยวเนื่องมาเชื่อม ตัวอย่างเช่น 不但不仅不光而且并且并甚至甚至于更还以致何况况且เรามาดูตัวอย่างประโยคกันนะครับ 不仅他不想去，我们大家都不想去。ไม่เพียงแต่เขาไม่อยากไป พวกเราทุกคนต่างก็ไม่อยากจะไปด้วย这是亚洲第一，并且是世界第一。นี่เป็นอันดับหนึ่งของเอเชีย และยังเป็นอันดับที่หนึ่งของโลกด้วย小孩子都能做，何况他还是大人。เด็กๆยังทำได้ มิหนำซ้ำเขาเป็นผู้ใหญ่ด้วย ก็ยิ่งต้องทำได้ คำที่ใช้แสดงความเกี่ยวเนื่องในประโยคความรวมแบบเพิ่มลำดับขึ้น แบบใช้เป็นคู่ เช่น 不但而且不仅并且不光还别说就是倘且何况况且何况连都更何况连也更何况เรามาดูตัวอย่างประโยคกันนะครับ他不但会说英语，而且还会说汉语。เขาไม่เพียงแต่พูดภาษาอังกฤษเป็น และยังพูดภาษาจีนเป็นอีกด้วย不仅他不会做，甚至王经理也不会做。ไม่เพียงแต่เขาไม่สามารถทำได้ แม้แต่ผู้จัดการหวังก็ไม่สามารถทำได้เช่นกัน别说是他不会，就是王经理也不会做。อย่าว่าแต่เขาไม่สามารถทำได้เลย แม้แต่หวังจิงหลี่ก็ยังไม่สามารถทำได้王经理尚且不会，何况是他了。แม้แต่หวังจิงหลี่ก็ยังไม่สามารถทำได้ นั่นไม่ต้องพูดถึงตัวเขาเลย连王经理都不会，更何况是他。แม้แต่หวังจิงหลี่ยังทำไม่ได้ มิหนำซ้ำเป็นตัวเขาด้วยแล้ว ก็ยิ่งทำไม่ได้ ประโยคความรวมประเภทที่ 4 ส่วนเจ๋อฟู่จื้อ หรือประโยคความรวมแบบให้เลือก แต่ละอนุประโยคต่างก็พูดถึงเรื่องใดเรื่องหนึ่ง หรือข้อเลือกใดข้อเลือกหนึ่ง เพื่อให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง โดยต้องอาศัยคำที่แสดงความเกี่ยวเนื่องมาเชื่อม คำแสดงความเกี่ยวเนื่องแบบเดี่ยวที่ใช้บ่อยได้แก่ 或或者或是还是เรามาดูตัวอย่างกันนะครับ叫我王先生或者叫我王经理都行เรียกผมว่าคุณหวัง หรือไม่ก็เรียกว่าผู้จัดการหวังก็ได้ 星期六我或是逛超市，或是玩电脑。วันเสาร์ฉันจะไปเดินห้าง ไม่ก็เล่นคอมพิวเตอร์ 我们今天吃牛肉面或者吃意大利面。วันนี้พวกเรากินบะหมี่เนื้อวัว ไม่ก็กินสปาเกตตี้ 我们吃牛肉面还是吃意大利面？พวกเราจะกินบะหมี่เนื้อวัว หรือว่าจะกินสปาเกตตี้ดีล่ะ คำแสดงความเกี่ยวเนื่องที่ใช้เป็นคู่ เช่น 或者或者是还是也许也许不是就是要么要么与其不如与其倒不如与其宁可宁愿也不绝不也绝不要不也要与其宁可宁愿也不也绝不也要เรามาดูตัวอย่างกันนะครับ或者自己去或者跟朋友一起去จะไปเองหรือไม่ก็ไปกับเพื่อน他是你同事还是你同学เขาเป็นเพื่อนร่วมงานของคุณหรือว่าเป็นเพื่อนนักเรียนของคุณ要么星期六去要么星期天去จะไปวันเสาร์หรือไม่ก็ไปวันอาทิตย์不是这个月来就是下个月来ไม่มาเดือนนี้ก็มาเดือนหน้า也许今年回国也许明年回国อาจจะกลับประเทศปีนี้หรืออาจจะกลับปีหน้า与其请人帮忙不如自己试试หากจะทำให้สำเร็จโดยเชิญคนอื่นมาช่วยย่อมจะสู้ลองทำเองไม่ได้与其空着不用倒不如给别人租用ถ้าอยากจะให้เกิดประโยชน์โดยไม่ใช้ย่อมสู้ให้คนอื่นเช่าใช้ไม่ได้宁可在家待着也不出去走走ยอมเลือกอยู่บ้านไม่ไปไหนแต่ก็ไม่ยอมไปเดินข้างนอกบ้างเอาละครับเราได้เรียนประโยคความรวมในภาษาจีนไปแล้ว4ประเภทส่วนอีก6ประเภทที่เหลือเราจะมาเรียนกันในครั้งหน้านะครับสำหรับวันนี้จางเหล่าชื่อต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ